เต็มรับศึกหนัก
เตรียมรับแรงกระแทก
เลย
เต้ยอยู่โซนไหนวะเต้ยบ้านแดงหนึ่งเหรอ
หนึ่งอ่ะผมเดินเล่นอยู่
ชุดเต็มอ่ะสองชุดผมไม่ได้เก็บเลยนะ ไป พี่นิกมาแล้วพี่หลายตัวเลยพี่
เยอะมาก
แค่อะไรลงอ่ะ
พี่
โก้ยิงตรงตู้ไฟ โดบังเกอร์แล้วงั้น
เอามีด้วยเหรอ
เออโดมาแล้วบังเกอร์เดียว
เล็กกดมาที่ยิงไว้
พี่มีอะไรที่ขอไหมที่การ
นี่มันเป็น
กระจก
มินิ
ไม่มีว่ะมีแต่บ้านมาแล้วว่า
อะไรก็ได้แต่ว่ามันโดนรับไม่ได้อะ ขอบคุณครับ
ยิงคมจังวะ
ตายสองแล้วนะ ตายสี่แล้วตายสี่แล้ว
เลอร์รีพอร์ต
ยิงแล้วก่อน
โดนใครยิง
ปอมยิงไงของผม
เดินมาดูดิ
ผมมาเต็มเลย
พี่ไปนอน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 ครับเล็กเอาอะไรให้
อะไร
แม็กเปโดของใครมาได้ก็ไม่รู้ โดอยู่แดงสอง
นี่ไงรถใครยิงนี่อ่ะ
เฮ้ยผมโดนอะไรวะทำไม
ตายห้าตายห้า
ปั๊มดีเอฟไม่เต็มอ่ะ
ตายหก
อ๋ออยู่ปาก
โอ้ เคดโดเก็บหมด โอ้โห
ไปเราดิ
นี่ป้อน
ตายเจ็ดมาช่วย